สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แนนอยู่ที่สายธารไอยรารีสอร์ทค่ะ รีสอร์ทที่แนนพักนะคะ สวยมากค่ะ ติดริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีล่องแพนะคะ เป็น private ค่ะ วันนี้นะคะดินเนอร์ของแนนนะคะ ก็อยู่ terrace ริมแม่น้ำค่ะ ต้องขอขอบคุณสายธารไอยรารีสอร์ทนะคะน้องกันตานะคะ ซึ่งเอ่อได้ให้เรามาชมบรรยากาศสวยๆ รีสอร์ทสวยๆนะคะ ที่ไทรโยคค่ะหนำซ้ำนะคะ มีอาหารอร่อยมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นมากาญจนบุรีแล้วอย่าลืมนะคะ วันนี้ดิฉันก็หน้าสดนะคะ แต่ก็ยังอุตส่าห์เอาทัศนียภาพวิวสวยๆของสายธารไอยรารีสอร์ทมาฝากค่ะ สวยมากห้องพักก็เลิศ เห็นไหม หญิงเขากำลังนอนกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันเลยค่ะ โหอาหารนี่นะคะ เดี๋ยวรอคณะทัวร์สิบกว่าคนของเราค่ะ ก็มีมากมายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมธรรมชาติกันเลยค่ะ ออกมาเดินดูวิว คนอื่นน่ะ <laughs> เขาพักผ่อนนะแนนก็ชอบเก็บภาพสวยๆ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราเปิดประเทศแล้ว อยากมาเที่ยวนะคะ มาที่สายธารไอยรารีสอร์ทกับไทรโยคนะคะ ก็ติดต่อผ่านทางออฟฟิศก็ได้เลยค่ะน้องคอยดูแลหรือจะผ่าน เอ็น เค Express Travel ก็ได้ค่ะนะคะ สวยงามไม่แพงอย่างที่คิดแล้วก็สวยไม่แพ้เมืองนอกเลยนะคะที่นี่ เห็นไหมวันนี้ห้องเต็ม ที่กาญจนบุรีห้องเต็มไทรโยคสวยมาก ตึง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 เอ้าอาหาร สาวๆแต่งตัวอยู่ แอบมาเก็บภาพ สวยมากค่ะ เอ้า เอ้า แสดงว่าไม่ให้เราปิด <laughs> สดสด